ก็มันย้อนแสงไงนะ โอ้โห จับปลาใหญ่
โอ้ย
อุ้ย
บูจู บูจู
อยู่ในแหบ่อยู่ในแหบ่
บัว บุ้ย
อุ้ย
บุ้ย
ปลายังเหรอ
ปลาไง เพิ่นผู้เทื่อแล้วเพิ่นบ่มีเกียรติ
โอ้ยเฮ็ดจังได๋หนอ
โอ้ย
อืม
ฟัง
อืม อุ้ยเสียดายปลาใหญ่ดิครับ
เพียงบ่กี้
อือ
โอ้ย ผลยัก
อืม ลุ้นอีกครับยังลุ้นต่อไป ยังลุ้นต่อไปครับกับ พี่ขาวสีเงิน เห็นโตแล้วกันเอาว่าท่านใดได้ สิมีโตขึ้นมาให้เบิ่งบ่เนาะ
เฮ้ย อุ้ยเห็นว่าผมไล่กัน
ไงวะ
กอดกันบักเก้เหรอพี่ เงาพี่
อู้
มีสามสี่โล เอ้าอีกล่ะ
เฮ้ย เสียดายดิเนาะ
อุ้ยแต่ว่ามันบ่ได้งุ่มเบิด มันกวมเครื่องเดียว
จำจำมองว่าไหนบ่ล่ะนี่
ผมปากเราไว้น้ำดำ
จำได้จะดอก
ไปมาต่ำมา
เอามามาขึ้นมาเบิ่งขึ้นมาเบิ่ง
โอ้ยโอ้ยคัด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 
อย่าจะเฝ้าขัดจะเฝ้าขัด
มันก็ต่ำคัดเลยวะ
อย่าเฝ้าขัดจะเฝ้าขัด
ใจเย็นใจเย็น
อย่าเฝ้าขัดจะเฝ้าขัด
ใจเย็นเนาะ ใจเย็นเนาะ
อย่าเฝ้าขัด
โอ้ยถือคนงามไหม
อย่าเฝ้าขัดจะเฝ้าขัด
ยังบ่เนาะ
อยู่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 
โอ้โหโอ้ย
อู้ ไปยังไปยัง
โอ้ยอยู่
โอ้ย โอ้ย
ไปละ มันก็งามไหม
ไปเลยครับ
โอ้ย
โอ้โห มันค่างาไหมครับ
บ่ค่อยเขาพี่
โอ้ย ปลายังนี่
โอ้ย
ปลาอีกำ
ไปอีก
โอ้ยแต่เสียดายครับ
ตัวหนึ่ง โอ้มันก็อยู่ร่วมกันว่ะ
ไปอาดลาดเลยครับบางหันบางหันกับปลาข้าวไง หลอดวันนี้ก็เจอไปอาดลาดเลยครับ เสียดายจัง <laughs>